ฮะ ข่อยเจ็บแล้วว่างั้นน่ะ โอ้ยเท่าจน เท่าจนแห้งเลย ยังไม่รู้จักความอีกอยู่ เอาเหล่ามากินกันน่ะ กินเหล่ามาเมาเราเตะปากคนมันกันนะมือนี่ เตะปากผู้เฒ่ามันบาปป่ะมือนี่
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่านักร้องหมอลำซิ่งค่ะเหลืออดคุณผู้ชมคะออกมาโพสต์สตอรี่เดือดหลังจากที่ถูกแฟนคลับบางคนเนี่ยดึงเธอที่หน้าเวทีทำให้รับบาดเจ็บถึงขั้นบอกว่าเห็นเราเป็นตัวอะไรเนี่ยถ้าด่ากลับเนี่ยต้องรับให้ได้นะแน่นอนค่ะว่าหลายคนก็สงสัยว่าโอ้โหคือมันคงหนักจริงๆเธอถึงของขึ้นได้ขนาดนี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวหมอลำที่มีความฮอตมากๆค่ะสำหรับใหม่พัชรีหมอลำสาวสวยที่มากความสามารถร้องเพลงก็เพราะ entertain คนดูได้สนุกสนานหลายคนชื่นชอบนะคะแล้วก็ต้องบอกว่า character ของเธอเนี่ยเป็นคนที่ตลกอ่ะคุณผู้ชมค่ะทำให้หลายคนเนี่ยเข้ามาจองคิวงานเธอแน่นมากๆเลยแต่ล่าสุดค่ะเธอก็มีการออกมาโพสต์สตอรี่เดือดหลังจากที่ถูกแฟนคลับบางคนนะคะดึงเธอที่หน้าเวทีด้วยความเมาอ่ะก็ดึงไปเรื่อยทำให้เธอได้รับบาดเจ็บเธอก็บอกว่าหลายต่อหลายครั้งแล้วที่โดนดึงหน้าเวทีเราไม่ได้อยากเป็นคนนิสัยไม่ดีเลยนะอยากยิ้มให้สวยๆเวลาเขาดึงหรือว่าหยิกเนี่ยหรือพยายามจะจกหลีเราอย่างเงี้ยนะคะเราก็พยายามแล้วที่จะไม่ด่าแต่จักมันเป็นแม่มันหยางเออจับซื่อๆสิตายตีเนี่ยต่อมาก็โพสต์อีกครั้งหนึ่งค่ะบอกว่าวันนี้เนี่ยโดนดึงหน้าเวทีจนเข่าเราเนี่ยไปกระแทกกับมอนิเตอร์จนมอนิเตอร์เนี่ยมันหลุบเข้าไปเลยคิดดูว่าเราจะเจ็บขนาดไหนแล้วยังพยายามใช้มือมาปาดลิปที่ปากของเราออกอีกทำเหมือนเราเป็นตัวอะไรที่จะทำอะไรก็ได้แต่ถ้าเราทำได้ก็ต้องยอมรับไปด้วยนะว่าถ้าเราด่าหรือว่าด่ากลับเนี่ยก็รับให้ได้ด้วยแล้วกันนะก็ได้เรียกว่าแฟนคลับหลายคนเนี่ยคือที่เห็นหน้าเวทีก็หลายต่อหลายงานนะคะดึงนักร้องมาบ้างหยิกเขาบ้างอะไรบ้างทำเกินไปจริงๆค่ะ
บักปอบนี่ก็บ่ฟังหน้าฟังหลัง มึงมาเห็นที่กูเว้าอยู่เนี่ย โอ้ย เดโทรศัพท์แกเดแกเดมา มึงทายกันมาโลด เออแม่สิยิ้มสวยๆอันหนึ่งสองสามสี่ห้า อันหนึ่งสองสามสี่ เออจับซื่อๆพี่น้องจับมือจับซื่อๆเดี๋ยวมันสิตกถ้าเกิดว่าบังหันบ่ค่ามอนิเตอร์ไม่พัสลีหัวสักลงนะคะอย่าลืมว่าความเสียหายมันมากกว่าที่ทุกคนสักใจเด้
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews ค่ะ